แล้วลุกไปเก็บมาอีก สองถึงสาม ดอก นานๆจะได้เห็นแม่เบิกบานแจ่มใสอย่างนี้สักที ก็ได้ วันนี้จะเป็นบ้า เป็นเพื่อนสักวัน ผมเอาดอกไม้มาทัดไว้ที่หูซ้าย หูขวา และคาบไว้ที่ปากอีกหนึ่งดอก แล้วก็ทำเป็นเต้นระบำออกมาจากด้านหลังของต้นไม้ แม่กับน้องชายคนโตชักสนุกกันใหญ่ เลยลุกขึ้นมาเต้นบ้าๆบอๆไปด้วยกันกับผม โซ่ในมือ ส่งเสียงกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง เหมือนเป็นการให้จังหวะกับเสียงหัวเราะของเรา บังเอิญมีชาวนาสองคนเดินผ่านมาทางนี้เข้าพอดี พวกเขาเห็นเราเต้นกันบ้าบอขนาดนี้ ถึงกับตะลึงมองตาค้าง แล้วหนึ่งในนั้นอุทานออกมาว่า หา นี่ไม่อะไรกันวะ นี่มันบ้ากันทั้งบ้านเลยหรือไง เสียงของพวกเราทำให้พี่สาวรู้สึกตื่นตัวขึ้นมา พี่สาวบอกผมว่า อาจิ้น เลิกเล่นได้แล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะออกไปขอทานเป็นเพื่อนเธอ รีบๆเข้าเถอะ เยี่ยมไปเลย ผมดีใจที่สุดที่ได้จูงมือพี่สาวออกไปขอทานด้วยกัน เพราะจะได้มีเพื่อนเดินคุยกันไป วันนี้เราดวงดีใช้ได้ ใช้เวลาไม่นานนัก เราก็ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จลุเรื่อง เราต้องเดินไปกลับระหว่างหมู่บ้านกับต้นไม้อยู่หลายรอบทีเดียว ขณะพ่อกับแม่กำลังกินข้าวที่เราไปขอทานมาได้ในรอบที่แล้ว พี่สาวก็ตาไวมองเห็นในชามข้าวของแม่มีขี้นกหล่นใส่อยู่เยอะแยะ แต่แม่ไม่รู้เรื่องอะไร ขณะกำลังจะหยิบข้าวใส่ปาก พี่สาวจึงรีบไปดึงชามข้าวออกมาจากมือแม่ แม่ อย่ากินนะ มีแต่ขี้นกทั้งนั้นเลย แล้วอย่างแม่จะฟังรู้เรื่องที่ไหน ก็รู้กันอยู่ว่าแม่เป็นคนกินจุมาก พอมีคนมาแย่งของกินไปจากมือ ท่านก็โกรธจนแทบจะลุกเป็นไฟ มือที่ยังเปื้อนเมล็ดข้าวของแม่ฟาดเปรี้ยงเข้าที่ตัวพี่สาวอย่างจัง แม่จ๋า นี่มันมีแต่ขี้นกนะ หนูจะช่วยเอาออกให้แม่ก่อน แล้วค่อยกิน แม่ยิ่งโมโหไปกว่าเดิม แม่คงเข้าใจว่าพี่สาวจะแย่งของตัวเองไปกิน จึงใช้ฝ่ามือตบหน้าพี่สาวเต็มแรง เพี้ย เสียงดังกังวาน พี่สาวนิ่ง อึ้งตะลึงงึงงัน ยกมือขึ้นกุมหน้าไว้อย่างไม่รู้สึกตัว ปล่อยให้แม่ดึงชามข้าวที่มีแต่ขี้นกกลับไป แล้วก็มองตามแม่ที่รีบกลืนกินข้าวอย่างตะกุมตะกราม ท่าทางลนลานราวกับว่า กลัวจะมีคนมาแย่งอาหารในมือไป แม่ยัดข้าวเข้าปากอย่างเป็นเอาเป็นเอาตาย ผมเห็นน้ำตาของพี่สาวแล้วก็อดน้ำตาไหลตามไม่ได้ นั่นก็เป็นเนื้อหาในตอนที่ สิบสอง ของหนังสือ ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของหนังสือเสียงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ